ประเด็นใหม่วันนี้ การใช้เหรียญหรือธนบัตรเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ได้ สาเหตุเกิดจากอะไร น่ากลัวแค่ไหน แบไตสรุปให้ฟังง่ายๆ พร้อมวิธีรับมือที่ทำตามได้ทุกคนเหมือนเคย สถานการณ์ตอนนี้นะครับถ้าให้ว่ากันตรงๆเลย สังคมได้ก้าวข้ามจากความตระหนกกลับสู่ความตระหนักเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้คนมากมายก็มีความเข้าใจในการป้องกันตัวเองมากขึ้น ดูจากคำขวัญที่มีคนคิดไว้ก็ได้ กินร้อน ช้อนตรู ถูสบู่ แล้วก็อยู่ห่างๆ เรามี social distancing ต่อกัน นอกจากใส่หน้ากากแล้ว หลายคนก็ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่แออัด รวมไปถึงการหอบงานจากสำนักงานกลับบ้าน ไปทำงานตามนิยาม work from home กันมากมายนะครับ แต่โอกาสในการสัมผัสเชื้อโควิด -19 โดยตรงก็ยังมีอยู่ดีครับ ล่าสุดองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ออกมาประกาศเตือนประชากรโลก ให้งดใช้เหรียญหรือธนบัตรในช่วงเวลานี้ครับ เนื่องจากเชื้อโควิด -19 สามารถจะติดผนึกอยู่กับธนบัตรและเหรียญที่กำลังหมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดได้ ซึ่งเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญชาวเยอรมนีถึงกับออกโรงมาทดลองแล้วก็ยืนยันผลว่าเป็นเรื่องจริงครับ และเมื่อไม่นานมานี้หลายคนได้เห็นแล้วว่าผมได้โอกาสดีในการไปสัมภาษณ์เจ้าสัว CP ในวันที่ประกาศตั้งโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยแจกฟรี ในประเด็นวันนั้นเนี่ยเราคุยเลยเถิดกันไปถึงเรื่องการรับส่งเงินทอนเงินในท้องตลาดด้วยแต่เอาเป็นว่าสังคมวันนั้นพุ่งเป้าความสนใจไปที่เรื่องของการผลิตหน้ากากอนามัย เราลองย้อนอีกสักทีนะครับว่าเนื้อหาใจความที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับการรับส่งเงินทอนเงินมันเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ เรื่องป้องกันเนี่ยนี่สำคัญมาก
ครับ
วิธีป้องกันก็หมอก็พูดแล้ว ปัญหาเวนี้เรายังแก้ไม่ตกคือทนเงินอะ
อันนี้เชื้อติดอยู่ในธนบัตรแน่นอน
เดินทางแน่นอนเท่ากับเมื่อไปจับมือกัน
ครับ
ถ้าไม่ใช้ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็น
QR code
QR code
จุดนี้โยงไปสู่นัยยะสำคัญที่จีนคุมอยู่ ไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลายวันแล้ว เหตุผลเพราะรัฐบาลสามารถจะยกระดับสังคมเป็นสังคมไร้เงินสดที่เรียกว่า cashless society ทำการซื้อขายสินค้ากันด้วย QR code มาอย่างยาวนาน เรื่องนี้ถ้าย้อนกลับมาดูไทย ไทยเราก็มี QR code Pay เช่นเดียวกัน แต่เราจะเห็นว่าในช่วงวิกฤตการณ์ที่มีการจับจ่ายใช้สอยกันอย่าง panic buy หรือการตื่นตัวในการซื้อของไปตุนเก็บไว้ เรายังคงเห็นการใช้ธนบัตรอยู่มากมาย เราลองตรวจสอบดูซิว่ามีธนบัตรหลงเหลือในท้องตลาดมากขนาดไหน ทีมงานแบไตสืบค้นข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย พบว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง มีธนบัตรหมุนเวียนอยู่ในระบบกว่า 6,400 ล้านฉบับ และเหรียญอีกกว่า 400 ล้านเหรียญ ถ้าในช่วงเวลาปกติไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อเป็นช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดนี้ ประชาชนใช้สอยมากยิ่งขึ้น ยิ่งใช้เยอะจึงยิ่งเสี่ยงเยอะ ผมอยากให้คุณผู้ชมที่ยังสะดวกใช้ธนบัตรรับทราบข้อมูลเหล่านี้ครับ เหรียญและธนบัตรสกปรกกว่าที่เราคิดนะครับ อ้างอิงจากรายงานมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดที่ทำการวิจัยหาค่าเฉลี่ยของเชื้อโรคที่สามารถติดแนบสนิทอยู่กับธนบัตรแต่ละใบ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26,000 ตัว แน่นอนครับว่ามีใบที่น้อยกว่า และมีใบที่มากกว่า และเชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถอยู่ใน 26,000 ตัวนี้ได้ ณ เวลานี้ถ้าเรายังไม่หยุดการใช้เหรียญใช้ธนบัตรแลกเปลี่ยนกันไปมา อัตราการสัมผัสที่เยอะก็นำไปสู่อัตราการสัมผัสใบหน้า และโอกาสที่จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจก็ย่อมยังมีอยู่ ความน่ากลัวของการใช้เหรียญและธนบัตรก็คือ เราไม่รู้ว่ามันผ่านมือใครมาบ้าง และมีไวรัสอะไรติดอยู่ แม้ว่าข้อมูลโควิด -19 จะยังสรุปไม่ได้ว่าเชื้อไวรัสตัวนี้จะติดอยู่ในธนบัตรได้นานกี่วัน แต่เรามีข้อมูลจากชุดความรู้เดิม จากตอนที่ไวรัสสายพันธุ์โคโรนาอย่างเมอร์และซาร์ออกมาแพร่ระบาด ว่าเฉลี่ยแล้วติดอยู่บนธนบัตร 4-5 วัน นานสุด 9 วัน ขึ้นอยู่กับตัวแปรคือความชื้นและอุณหภูมิ กระบวนการการส่งผ่านเงินที่รวดเร็ว มีโอกาสที่ผู้ติดเชื้อ ซึ่งเขายังไม่รู้ตัวเอามาใช้ และเชื้อนี้ก็ถูกส่งต่อจนมาถึงเรา แม้ว่าเราป้องกันตัวด้วยวิธีการอื่นมากแค่ไหน